โอเค คือจริงๆวันนี้นะเราต้องถ่ายรายการล่าท้าผีใช่ไหมปัน
ใช่
โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอศครีม รายการ ที่จะ ไม่ไอศครีมสิ รายการเราตั้งชื่อว่าอะไรดี
เออ ไอศครีม
ตั้งชื่อรายการว่าล่าท้าหมีเหมือนเดิมดีกว่า
ล่าท้าหมี
ล่าท้าผี ตั้งชื่อแปลกๆไว้ก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ล่า ท้า หมี รายการที่จะทำให้คุณขนหัวลุก กับการล่าท้าผีต่างๆมากมาย
โอเค
ก็ อย่างแรกเราก็ขับรถไปก่อน วันนี้เนี่ย
อากาศ
อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องเข้าสู่ช่วงที่เราเนี่ย น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือ ส่วนที่จะมีคนเนี่ยโทรมาเล่าเรื่องผีกับเรานะครับ โอเค มาที่คนแรกเลยนะ โอเค เราก็จะไปหาที่จอดรถก่อน เพราะว่าถ้าจอดรถกลางถนนแบบนี้โดนค่าปรับบานแน่ ไป เพิ่มความเร็วรถได้ไหม ปรับเป็น 90 เลย มันได้เร็วขึ้นหน่อย ขับช้าๆมาตั้งนาน พี่ต้องไปหาที่จอดรถก่อน อยู่แถวๆคอนโดน่าจะมี มันก็ไม่เชิงอพาร์ตเมนต์ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้จ่ายค่าเช่า ไปจอดฟัง ไปจอดคุยที่คอนโดก่อน
การ
ฮะ
คือมันอนุญาตพิมพ์รถด้วย speed limit มัน35
นั่นแหละพี่นั่นแหละ เราไม่ได้เป็นคนจ่ายค่าปรับไง ไปปันลงรถ
โอเค
ขึ้นไปอพาร์ตเมนต์กัน อยู่ชั้น2นะ ชั้น3สิ มันเกิดชั้น3ก็มันเป็นอพาร์ตเมนต์ทุนสูง ทุนต่ำเนาะ มันก็จะมีแค่ 2ชั้น
เดี๋ยว ทำไมมันมีแค่สองห้อง
ไม่รู้สิ ปันช่วยสร้าง ปันมี game pass ไหม ช่างเถอะ ปันช่วยสร้างบ้านหลังล่าสุดที่มันเพิ่มเข้ามาให้หน่อย พอดีพี่ไม่มี พี่สร้าง แต่ว่าพี่มีบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าบ้านมันค่อนข้างอยู่ไกล แล้วก็เราไม่ใช่สตูดิโอ
หลังล่าสุดใช่หลัง
แล้วก็เราคงไม่นอน แล้วก็เราต้องนอนที่บ้านไม่ใช่สตูดิโอ หลังที่มันเป็นหลังอัดเสียงอ่ะ
ใช่หลัง
นั่นแหละ เข้ามากัน ปันเข้ามาเลย
ไม่
โอเคล็อกประตูบ้านด้วย
เราต้องนอนที่ไหน
เราก็จะมาคุยกันที่ห้องนี้ โอเคปันมานั่งข้างพี่นั่งข้างพี่ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Ghost Radio รายการที่จะทำให้คุณขนหัวลุก กับเรื่องเล่าของคนต่างๆมากมาย รายการนี้จะดำเนินไปจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ โอเคครับคุณปันสายแรกนะครับเป็นสายจากคุณ
คุณอะไร
ยูครับ
โอเค
ชื่อสั้นมากตอนนี้กำลังงงไงเฮ้ยมันชื่อคุณยูจริงอ่ะ อ๋อพออ่านจริงๆมันคือแค่ชื่อมันเป็นโทร มันเป็นเบอร์02ผมก็เลยไปลองเช็ค feedback ดูเช็คถามผมก็เลยให้ทีมงานโทรถามนะครับจริงๆเนี่ยเขาชื่อว่า UBC ครับ USA ครับจริงๆชื่อเขาชื่อว่า USA ผมพูดผิดคนนิดหน่อย โอเค โอเคสวัสดีครับคุณยูครับ
สวัสดีครับ คุณยูครับผมชื่อยูครับ ใช่ครับ USA ครับ แล้วก็ เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้
นี่นะ คุณยูโทรมาจากที่ไหนเหรอครับ ปันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเวลาที่เราเนี่ยพูดเนี่ย มันจะมีเรื่องของเสียงไม่เหมือนกันเพราะพี่ใช้ auto-tune แบบงบน้อย on budget นั่นแหละ เดี๋ยวขอเวลาอัดใช้วิธีการตัดเสียงแล้วกันลืมเสียงเพิ่งยีไป ไม่ทราบว่าคุณ USA เนี่ยโทรมาจากที่ไหนเหรอครับ ผมโทรมาจากที่บ้านครับ อ๋อโทรมาจากที่บ้าน แล้วบ้านคุณอยู่แถวไหนครับ อยู่ตรงข้ามบ้านของเพื่อนบ้านครับ แล้วบ้านของเพื่อนบ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ อยู่ตรงข้ามบ้านของผมครับ แล้ว คุณปัน <laughs> คุณปันช่วยคุยแทนได้ไหม
โอเคได้ครับ
อืม
คือ บ้านของคุณอยู่ตำแหน่งไหน
ผมก็บอกไปแล้วว่าอยู่ตรงข้ามบ้านของเพื่อนบ้านครับ
โอเคคุณต้องทำนะครับ Google Map กัน
เปิดทำไมอะครับ
เปิดครับบอกให้เปิดครับ
เปิดนะครับ
โอเคครับต่อมานะครับคุณต้องไปหาสถานที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ครับใน Google Map
อ๋อโอเคครับ อ๋อก็ อยู่ข้างโรงพยาบาลครับ
โอเคคุณก็ไปข้างคุณก็ ไปตำแหน่งนั้นที่ Google Map อะใน Google Map อะ
ปันอย่าพึ่ง <laughs> ปันเราให้เขามาเล่าเรื่องนะปัน
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับก็คือผมก็ไปนอนอยู่ที่โรงแรมหนึ่งนะครับ นะครับชื่อว่าคุณ USA ครับ คือคุณเนี่ยไม่ห้ามบอกชื่อโรงแรมนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโรงแรมก็จะเสียหายนะครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ เออ โรงแรม แล้วผมเนี่ยก็จองห้องพักครับเป็นห้อง 704นะครับและในขณะนี้มันเป็นเวลา 6:35 น.จบรายการนี้เพียงเท่านี้ครับ
โอเคครับ
<laughs> ไปปันรายการนี้จบแล้ว ไป ปันช่วยเปิดประตูให้หน่อย
ได้
โอเคปันเราไปล่าท้าผีกัน 1 ทุ่มละ
ไปเราไปล่าท้าผีกันเราต้องล็อกประตูด้วยนะ
ล็อกสิ จะมีคนแอบเข้าบ้านอันที่จริงก็ไม่ใช่บ้านห้องอัดเรา
เนี่ย
โอเคตอนนี้
ครับ ทำ
ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่วง ล่าท้าหมี
เราต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องตรวจด้วย
ใช่และแน่นอนครับว่า เราเนี่ยก็ได้รับการ แน่นอนครับว่าเราเนี่ยก็ได้รับสถานที่มาจากคุณ
เดี๋ยวผมเก็บ footage ของสถานที่นั้นด้วย
ได้ปันเก็บปันเป็นคนถ่ายนะ
โอเคเดี๋ยวถ่าย footage แล้วกัน
โอเค
เดินเข้าไปเลย
<laughs> โอเคปันอย่างแรกเนี่ยเราก็จะไปตาม location ที่คุณ แป๊บนึง ที่คุณไม่ใช่คุณ USA คุณอ๋องเป็นอ๋องกระมล ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อแป๊บนึงนะผมขอ search คำว่าองค์คนใน dark web
Shut up bro ถ้าคุณไปถึงบ้านเขา เขาก็จะไม่ให้เงิน ไม่ให้สถานที่เรา แล้วพอเขาไม่ให้สถานที่เรา เราก็จะไม่มีรายการทำ พอเราไม่มีรายการทำ เราก็จะไม่มีเงินนะ พูดไปเรื่อยๆถึงสถานที่ละ และแน่นอนว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ย เราไม่มีตังค์หรือ Robux พอที่จะซื้อเซิร์ฟวี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถ่ายแบบนี้ต่อไป สำหรับสถานที่นี้นั้นครับ เป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากนะ เป็นบ้านหลังที่ 27 อำเภอศรีเลิศ
ครับโอเค
ใช่ครับ อำเภอศรีเลิศ
ขอตรวจสอบ
ไม่ คุณถือกล้องสิ คุณถือกล้อง เพราะว่าคุณเป็นคนถือกล้อง ผมตรวจที่ให้ ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะให้คุณ อ๋องกมลนะครับ โทรมาหาเรา เล่าเรื่องนี้ เล่าเรื่องสถานที่แห่งนี้ให้กับเรานะครับ ให้กับเราครับ คุณอ๋องช่วยเล่าเรื่องนี้ให้กับเราหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันคือเรื่องอะไร ว่ามันมีที่มาอย่างไรกับสถานที่นี้ครับ สำหรับสถานที่นี้นะครับ เป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ สถานที่นี้ เนี่ยเป็นสถานที่ที่ เจ้าของบ้านเนี่ยตายครับ มันก็แน่นอนอยู่แล้วไหมครับ ถ้าเจ้าของบ้านไม่ตายบ้านหลังนี้ก็คงไม่เฮี้ยนหรอกครับ โอเคครับ งั้น เดี๋ยวให้ผมเล่าต่อเลยไหมครับ หรือว่าจบรายการเพียงเท่านี้ครับ เล่าต่อครับ เล่าต่อ คือเจ้าของบ้านนะครับ เขาติดหนี้ 50 ล้านครับ ใช่ครับ เป็นเงิน 50 ล้านบาทครับ โอ้โห เขาไปกู้มายังไงนะ ขนาดแค่แสนเดียวธนาคารยังไม่ให้กู้เลยนะ ขนาดแสนเดียวธนาคารยังไม่ให้ผมกู้เลย แต่นั่นแหละครับ ก็ ไม่รู้ครับ เขาไป กู้หนี้นอกระบบ เขาก็เลยถูกเจ้าหนี้ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงและถูกฆ่าทิ้งนั่นเอง ประวัติสถานที่ก็จะมีเท่านี้ครับ เพราะสถานที่สั้นมาก อันนี้อะไรเนี่ย
ไหน
เฮ้ยมันมีโน้ตอะไรสักอย่างอยู่อะ ซูมหน่อยสิ คนปกติก็จะหยิบมาซูมแต่ว่า แน่นอนเราไม่ปกติ ปันช่วยออกหน่อยได้ไหม
ได้
ได้เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ขออ่านคร่าวๆก่อน เมอริสัน I apologize for the living but was necessary to prevent the agency from harnessing to <laughs> อ่านผิด The full powers of the crystal they will have to experiment now, so redrivers has been in a take oh the blah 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 blah. โอเคมันก็ประมาณนี้ครับคุณปัน สถานที่แรกก็มีเท่านี้เพราะว่าเราต้องทำเวลาไม่งั้นเราอาจจะไปถึงสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดตอนเช้าก็ได้ปะ ไปเลย ใครที่หวังว่าจะได้มาดูน่ากลัวน่ากลัว ดูบรรยากาศสถานที่นานๆที่คนคิดผิดครับว่าที่นี่มีสถานที่เยอะมาก
สถานที่ต่อไป
ไปสถานที่ต่อไปกันเป็นบ้านร้าง อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่า เนื่องจากว่าเมืองเนี่ยเพิ่งมีการจัดสร้างภูเขาใหม่ เป็นเอาภูเขามาตั้งใหม่เลย ตอนนี้ผมก็เลยต้องขึ้นไปดูบนทางด่วนก่อน วันนี้มันวันหยุดหรือเปล่า
วันจันทร์
ไม่หมายถึงว่ามันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเปล่า
หยุดอะไร
นักขัตฤกษ์
อ๋อ
ไม่โอ้ ปันงั้นปันจ่ายค่าทางด่วนให้พี่หน่อยได้ไหมไม่มีตังค์
คือวันนี้ทางด่วนฟรีด้วย
ฟรีได้ไงวันนี้ไม่ใช่วันหยุด วันนี้ไม่ใช่
ก็ตอนกลางคืนไม่มีใครทำงานตอนกลางคืนไม่มีใครทำงานทางด่วน
หรอ
จำได้ไหมว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่เพิ่งสร้างใหม่ คน ก็เลยไม่มีตำรวจ
ยังไม่เจริญแต่เท่าที่พี่เห็นเนี่ยมันมี เอาช่างเถอะ เราต้องไปดูก่อนว่า
ประชา
สถานที่ที่เขาแชร์ location มาเนี่ยคือที่ไหน เราต้องทำเวลาหน่อยไม่งั้นเราจะไปถึงสถานที่ตอนบ่ายโมง
ตอน การ วันไหม
อ๋อก็เต็มเซิร์ฟเลยนี่ เพราะเซิร์ฟหนึ่งมันก็จุ21คนอยู่แล้ว
ใช่
โอเคปันเราต้องรีบทำเวลาในการเดินทางไปยังสถานที่นี้
ตอนนี้ตี 4แล้ว
โอ้โหตี 4แล้วมันจะตี 5แล้วปันเร็ว
เร็ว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 
เร็วมากด้วย
นั่นไงนั่นไงบ้านไม้นะ
ไม่บ้านไม้เราไม่ไป ขับรถเข้าไปเลย
โอเค ไปไป
เข้าไม่ได้ ตัน
เราก็ต้องเดินไป เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไฟฉายไปด้วย เห็นด้วย
ปันใช้กล้องสิปันจะใช้ไฟฉายทำไม โอเค
แต่ก็
ย่า ไม่ตรงนี้เข้าได้ฮะ งงแล้วเขาแชร์ location มาผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวดูใหม่ทีนะเดี๋ยวดู
เขาบอกว่ามันคือบ้านหลังที่เท่าไหร่นะ ต้องขอ
เออ
เขาบอกว่ามันคือบ้านหลังที่ มันอยู่ตรง Hidden Villa ดิ วิลเล่บ้านหลังที่29อ่ะมันไปทางไหนปัน
ต้องออกไปข้างนอกกัน ตอนนี้เรา
พี่ไม่เคยมา
ข้าม
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วปัน ทางนี้ปัน
นี้เราอยู่ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอก
นี่ไง อ้าว
นั่นไง
มันเรามาทางอีกทางนึงก็ได้นี่ทำไมเราต้องมาทางหาด กว่าจะมาเช้าพอดี โอเคปันเราเข้าไปในบ้านกันเลย
เห็นน่ะ
ปันรู้ไหมว่าเอกลักษณ์ของรายการเราคืออะไร
คืออะไร
เอกลักษณ์ของรายการเรานั่นก็คือ รอสันไฟแช็กและระเบิดนั่นเอง ไป
ระเบิด
วางไว้ด้านบนดีกว่า
คือเราต้อง
ปันมา
เราได้เงินมาแล้ว
ไปเรามาแค่นี้แหละไป
เราได้เงิน
เฮ้ยประตูล็อก
ประตูล็อกประตูล็อก
ไม่ต้องห่วงพี่มี pick พี่ไม่ต้องห่วงพี่มี pick lock อยู่แล้ว การระเบิดเล่นอย่างแรก พี่มี pick lock ไม่ต้องห่วง
เปิดไหมน่ะ
เปิดละ
เปิดด้วย
เราก็แค่เช็ค pick lock นั่นเอง ไปปันไปกันเถอะ
จากเกาะ
ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับรายการ ล่าท้าหมี สำหรับวันนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกลับฟังพอดแคสต์เรื่องผีกับคุณพรีนของช่อง PreenTalk โชว์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ